Feed yourself with my life's work. How many likes is my life worth? Feed yourself with my life's work. How many likes is my life worth? Feed yourself with my life worth. How many likes is my life worth? From the east side of America, I'm on the west side of America.
ก็กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผม NewViper นะครับ วันนี้ผมจะ มาต่อจากครั้งที่แล้วที่ว่าผมสอนทำประดับใช่ไหมแล้วก็สอนเรื่องแบบค่า status ตามแต่ละอย่างก็ ครั้งนี้ผมจะมาทำเกี่ยวกับแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผมไปเพิ่งไปรู้จักคนคนหนึ่งมาแล้วเขาสอนทำประดับก็คือผมยังขาดเรื่องนึงก็คือวันเนี้ย ผมไปรู้เรื่องมา ก็คือเรื่อง โจมคุณลักษณะ อันนี้จริงจังนะ คือมันมีผลมากเลยสำหรับใครที่ว่าแบบแข่งกับใครแล้วแพ้ยังงงๆอยู่อะผมจะมาอธิบายว่ามันจะช่วยในเรื่องอะไร ก่อนอื่นก็คือผมจะให้ดูประดับแต่ละอันก่อนเนาะ ก็ ประดับแต่ละ status ผมเนี่ยจะมีโจมคี2โจมคูณ2อันนี้ก็จะมีอัตราโจมมาเป็นอันอีกอันนึง ส่วนอันนี้ก็จะมีโจมคูณ2อันเหมือนกัน กำไรจะไม่มีโจมคุณครับ ผมจะได้กำไรมาจาก เอ้ย ได้โจมคุณมาจากแหวน แล้วก็สร้อยต่างหู ตอนนี้คุณลักษณะผมอยู่ที่ 68 ซึ่ง เรามีโจมคุณลักษณะเนี่ย มันจะทำให้เรา ตีแรงขึ้นแล้วก็ อะไรอ่ะ มีตีแรงขึ้นกับ เอ้ย มีมันจะ ช่วยให้ skill แรงขึ้นดิ ใช่ใช่ แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องตีนะ ผมไปอ่านหน้าเว็บมาเขาบอกว่าถ้าหลอดเต็มอ่ะ มันจะทำให้ตีแรงขึ้นด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันช่วยหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะช่วยอยู่มั้ง แต่ skill น่าช่วยแน่นอน ก็คือโจมคุณ 68 เนี่ย เดี๋ยวผมจะสาธิตไงดีล่ะ งั้นเดี๋ยว ไป map หนึ่งแล้วกัน เราจะไปสาธิตให้ดูว่ามันจะมีผลขนาดไหน มาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เปิดอันนี้แล้วกัน นี่นะ ความเสียหายให้ดูก็ ยังไงอะ เดี๋ยวผมจะลอง F2 ให้ดู1ครั้ง แล้วก็มาดูความต่างของครั้งแบบครั้งต่อไปกัน งั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นต่างหูแล้วกัน เดี๋ยวผมให้นี่ แล้วก็ตีพอ นี่ก็คือจะได้ 278,000 นะ เดี๋ยวผมลากก่อน แล้วผมจะลองถอดต่างหูดู ทีเนี้ยคุณลักษณะผมเหลืออยู่ที่ 40% อ่ะ เฮ้ย เอาใหม่ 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 ผมลืมรี เอาใหม่ เอาใหม่ เห็นไหมครับว่ามันต่าง เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึงนะ เผื่อทุกคนไม่เชื่อ เนี่ยเห็นไหมครับขึ้นมันขึ้นไม่ถึง 278,000 เลยนะ แล้วถ้าผมกลับไปใส่ต่างหูอะ ก็เดี๋ยวลองดูเลยอ่ะโอเค เนี่ยเห็นไหมครับ 287,000 มันจะขึ้นมาเยอะมากเลยนะ ถ้าเฉลี่ยต่อ skill อ่ะแล้วเรา skill A B ไปเรื่อยอ่ะคือยังไงมันก็ได้เยอะอยู่แล้วอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวกลับไป ที่เดิมกัน เอาละครับก็ กลับมาแล้วนะ ผมจะมาอธิบายง่ายๆก็คือโจมคุณลักษณะจะทำให้เราโจม skill แรงขึ้น แล้วทีเนี้ย ผมจะให้ดูแล้วแต่ status เลยนะว่าประดับที่แบบว่า อันนี้ผมถือว่าของผมอะคือถึงว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากๆเลยนะ ไม่ได้อยู่ในขั้นที่แบบว่ามัน ต่ำแบบว่าไม่แบบแย่อะอันนี้คือมันสำหรับผมคือมันดีแล้วนะสำหรับผมอะ อันนี้คือดีแล้ว ก็ส่วนต่างหูจะเป็นตามนี้แบบตามที่ผมให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นสร้อยจะมีโจมคุณลักษณะ โจมคีโจมเร็ว โจมตี แล้วก็จะมีโจมคุณลักษณะอีกอันหนึ่ง กำไรผม อันนี้เป็นโจมคี2อัตราโจม1แล้วก็โจมตี แล้วก็ critical เนี่ยผมไป ไอ้นี่ผมไปดูมาแล้ว ก็คือพวกดิจิมอนแบบใหม่เนี่ย มันจะทำให้การแบบ ตีติดคียากมาก ก็คือเหมือนตีแล้วตีไม่ติดคีตีธรรมดา ยิ่งคีสูงอะยิ่งทำให้ตีติดคี ส่วน มันจะแยกกันนะ เผื่อใครที่ไม่เข้าใจก็คือ พลังโจมตี critical เนี่ย โจมตี critical ทำให้ตีแรงทำให้ตีแรงขึ้น ส่วน critical เนี่ยทำให้ตีติดคีก็คือถ้าตีไม่ติดคีพลังโจมตี critical ก็ไม่มีผล ตามนี้นะครับ ส่วนจะมีเรื่องอันนี้ก็จะมีพวกชิปเช็ด ทำให้เพิ่ม status ได้อีก แล้วก็จะมีเรื่องดิจิไว ไม่รู้ว่าครั้งที่แล้วผมได้พูดไปหรือเปล่านะ โดยส่วนตัวผมทำไวรัสมืดกับ แสงวัคซีนไว้ ก็จะทำให้ skill แรงขึ้นเหมือนกัน อันนี้ไม่มีส่วนในการโจมตีนะ เผื่อใครแบบคิดว่าเข้าใจผิดแบบว่าดิจิไวมันทำให้แบบ โจมตีแรงขึ้นด้วยไม่เกี่ยวนะครับ มีแค่ skill เท่านั้น แล้วก็ Spiral Keyring ผมยังไม่ได้เดินต่อเลย ตอนนี้อยู่เวล7ค้างไว้อยู่ แล้วก็จะมีเรื่องถุงมือตามที่ผมเคยบอกเมื่อครั้งที่แล้ว น่าจะไม่สับสนมั้งใครที่ยังงงก็กลับไปดูคลิปได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องพวกซีนบ้างอะไรแบบนี้ ซีนก็อาจจะแบบ เยอะหน่อย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ ผมดูมา อันนี้คือผมมาเพิ่มเติมไงเผื่อแบบว่าทำไมบางคนยังสงสัยแบบว่าเอ้ยมันยังไม่แรงเลยยังไม่แรงจริงนะ อันนี้ผมเพิ่งมารู้แบบ เราสู้เขาไม่ได้เพราะเราไม่มีโจมคุณนะ ส่วนฉายาก็จะ ผมแนะนำให้เป็นเล่นอยู่2สไตล์ก็คือฉายาเน้นตีกับ ฉายาเนี้ยใครที่มี แมกกาลูมอนจะได้ฉายา skill ท่าแสงก็คือทำให้ท่าแสง skill แรงขึ้น 15% ส่วนใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นฉายาของ ดันสีเทพก็คือได้โจม skill แรงขึ้น 12% นั่นแหละ ก็จะทำให้ skill แรงขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีเรื่อง buff อะไรพวกนี้ buff ก็จะทำให้เราตีแรงขึ้น หาง่ายไหมหาง่ายนะครับหาอาจจะ arena ก็ วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ